ความเดิมตอนที่แล้ว แบบ speedrun ในวันหนึ่งที่ผมกำลังนั่งผ่อนคลายอยู่ที่สวนสาธารณะ อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งที่ม้านั่งข้างๆ และพูดกับผมว่ายาระไนกะ อยู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งมานั่งข้างๆผม เขาบอกว่าเขาคือแฟนของผม บ้านะผมไม่เคยมีแฟนเป็นผู้ชาย ผมเลยพยายามปฏิเสธความรักจากเขาไป แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมา ไม่ว่าผมจะไปที่ไหน ผมก็เห็นแต่หน้าเขา แม้กระทั่งตอนที่ผมเข้าห้องน้ำ <laughs> ผมถูกตาม stalk เขาให้แล้ว และเนื่องจากคำเรียกร้องของทุกคนได้เวลาของ part ที่ 2 ของเกมนี้ ก่อนหน้านี้คุณมีช่วงเวลาที่ดีกับคนแปลกหน้าหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องตอบหรอก ได้เวลาตื่นขึ้นมา แล้วเผชิญหน้ากับอีกวันหนึ่ง ฉันกลิ้งไปมาอยู่บนเตียง ร่างกายของฉันพยายามบอกให้ฉันตื่น แต่ว่าฉันไม่มีเรี่ยวแรงที่จะลุกขึ้นมาเลย มันเหมือนกับว่าฉันแทบไม่ได้พักผ่อนเลยทั้งจิตใจและร่างกาย แต่ฉันก็พยายามต่อสู้กับความง่วงเหงาเหงาหยอน ขยี้ตาของตัวเองและลุกขึ้นมานั่ง นี่มันรกไปหมดเลย โอ้โห กางเกงถุงเท้ากางเกงในทุกอย่าง กองอยู่ตรงนั้นน่ะ เหมือนภาคนี้เราสามารถค้นของได้ด้วยนะครับ ฉันได้ตุ๊กตาตัวสีชมพูนั่นมาจากงานคานิวัล กลิ่นมันเหมือนเชอรี่เลย แล้วก็มีเกมบอย ไม่ใช่เกมบอยแต่เป็นเกม daddy <laughs> เล่นได้ด้วย ว้าวจะเสียงเกมดังมากแป๊บนึงนะครับลดเสียงก่อน โอ้ย เป็นเกมโดดๆ ดึง ดึง โอ้ยตัวอะไรน่ะเหยียบหัว <laughs> วัดวัดวัดอ้าว ถือว่าเริ่มต้นวันที่ 2 มาแบบน่าสนใจนะครับ มีลูกเล่นใหม่ สำรวจ 9:12 น.เฮ้ย แต่วันอาทิตย์ตื่นสายไม่เป็นไรจะ โอ้พระเจ้า ฉันไปทำงานสายแล้ว <laughs> อ๋อ ตัวละครเรามันรับจ็อบอยู่นี่หว่า ฉันรีบแต่งตัวและออกมาจากห้องนอน ตรงไปทางห้องครัวที่เก็บกุญแจไว้
Hey, looks like someone's in a hurry.
เฮ้ย ดูเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังรีบร้อนนะ เฮ้ย สาวสุดแซ่บคนนี้มีชื่อว่าลูซี่ รูมเมทของเราที่ไม่ยอมจ่ายค่าห้อง ใช่ ฉันกำลังรีบน่ะ ต้องไปทำงานไม่เหมือนใครบางคนหรอก ฉันบ่นพึมพำเล็กน้อยก่อนรีบวิ่งไปหยิบกุญแจ นี่พยายามทำให้รู้สึกผิดอย่างนั้นเหรอ เธอเองก็บ่นออกมาเหมือนกันในขณะที่กรอกตา ฟังนะ ฉันเองก็พยายามอยู่เหมือนกันเข้าใจไหม ก็แค่ไม่มีใครติดต่อฉันกลับมาเลย เธอพยายามอธิบายแต่ว่าฉันสุดจะทนกับข้อแก้ตัวของเธอแล้ว ฉันไม่แม้แต่จะเถียงกับเธอด้วยซ้ำ เพราะว่านี่ไม่ใช่เวลา ฉันโบกมือลาเธอและตรงไปที่ประตู รีบออกจากอพาร์ตเมนต์อย่างรวดเร็ว ไปละ ตอนแรกก็เจอ stalker และตอนนี้ถ้าไปสายแล้วก็อาจจะถูกไล่ออกจากงาน ถ้าโชคดีกว่านี้อีกแล้วก็อาจจะถูกรถชนก็ได้ จะได้ไปต่างโลก ว้าว นี่เป็นวันอาทิตย์ ปกติแล้วก็จะมีลูกค้ามาน้อยในตอนเช้า แต่ถึงอย่างนั้นก็ออกมาเป็นข้ออ้างในการมาสายไม่ได้อยู่ดี ฉันรีบตรงเข้าไปข้างในสวมผ้ากันเปื้อนอย่างรวดเร็ว เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมถึงมีคนลงเวลาทำงานให้กับฉันไว้แล้วล่ะ ใครกันนะ อ้าว มีเพื่อนที่แสนดีด้วย เหมือนเรามาสายนะครับ แต่มีคนเช็คชื่อให้ <laughs> แล้วก็มีเสียงของใครบางคนที่เดินเข้ามา พร้อมกับจานที่สกปรกมากมาย
There you are. Where have you been?
นายอยู่นี่เองเหรอ ไปอยู่ไหนมาเนี่ย
I've been covering your shift for the past 45 minutes without the boss even knowing you're not here.
ฉันพยายามกลบเกลื่อนให้กับนายตั้ง 45 นาที ไม่ให้บอสรู้ว่านายมาสาย ทีเควางจานลงที่ซิงค์อย่างนุ่มนวล และถอนหายใจออกมาเสียงดังให้ฉันได้ยิน เขาชอบทำตัวแบบนี้ตลอดเลย เขาทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเป็นพี่ใหญ่ของทุกคน ไม่เห็นจะต้องจู้จี้กันเลยนี่นา ยังไงวันอาทิตย์เนี่ยก็ไม่มีลูกค้าอยู่แล้ว นี่นายเนี่ยไม่ได้สนใจอะไรเลยสินะเนี่ย ทีเคเช็ดมือกับผ้ากันเปื้อน ก่อนที่จะทำท่าทางพยายามให้ฉันดูที่นอกหน้าต่าง อะไรกันเนี่ย คนมาเต็มร้านเลย ทำไมถึงมีคนเยอะมากมายขนาดนี้ ก็เพราะว่ามีกลุ่มรถทัวร์มายังไงล่ะ เอาล่ะ หยุดถามได้แล้วแล้วไปทำงานซะ ทีเคส่งสมุดโน้ตกับดินสอให้ และดันฉันออกจากห้องครัว เยี่ยมเลย เอาอีกแล้ว ทั้งที่คิดว่าจะเป็นวันชิวๆแท้ๆ แต่ต้องเจองานหนัก โอ้ พี่ stalker คนนั้นเขาจะไม่เนียนมาด้วยใช่ไหม ร้านที่แน่นในตอนเช้าเป็นฝันร้ายจริงๆ ไม่ว่ามองไปทางไหนก็เห็นแต่คุณลุงกับมนุษย์ป้า พวกคนเรื่องเยอะที่ถ้าหากเกิดข้อผิดพลาดอะไร และฉันไม่ยอมก้มลงไปจูบรองเท้าของเขาแล้วก็เขาจะไม่ยอมจ่ายตังค์ ไม่มีคนแก่ที่ใจดีเหมือนกับปู่ย่าตายายของฉันบ้างหรือยังไงนะ ท่านทั้งใจดีแล้วก็สุภาพอ่อนโยน หลังจากมนุษย์ลุงกับป้าออกไปแล้ว ก็ยังมีบางคนเหลืออยู่ในร้าน ที่กำลังดื่มกาแฟหรือไม่ก็รอข้าวกลางวัน อย่างน้อยพวกนี้ก็เป็นลูกค้าปกติดี ถือว่าเกมวันนี้น่าเล่นขึ้นนะครับ เห็นภาพตัวประกอบด้วย หลังจากทำงานจนเหนื่อยล้า ฉันเดินโซเซเข้ามาในห้องครัวและถอนหายใจเฮือกใหญ่ ในที่สุดก็จะได้ผ่อนคลายบ้างแล้ว <coughs> ฉันรู้ว่านายอยากพักนะ แต่ว่านายยังไม่ได้บริการโต๊ะหนึ่งนะ แล้วก็ถูกทีเคดันออกไปจากห้องครัวอย่างนุ่มนวล <laughs> นุ่มนวลด้วยนะ ฉันพยายามมองหาลูกค้าที่ยังไม่ได้ให้บริการ ฉันไม่คิดว่าฉันพลาดใครปะ แล้วก็มีเสียงบางอย่างมาจากทางขวาของฉัน <laughs> หน้าคุ้นๆน่ะ นี่นายไม่เข้าใจคำว่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่างนั้นเหรอเนี่ย ฉันพูดออกไปแบบนั้นให้คนในร้านหันมามอง เพราะหวังว่านั่นจะทำให้เขาออกไปจากร้าน รู้แล้วนะฉันน่ะไม่ได้โง่อย่างที่เห็นหรอกนะ น้ำเสียงของเขาดูท่าทางบ้าคลั่งมาก ฉันก็แค่อยากจะมาขอโทษเรื่องเมื่อวานเท่านั้นเอง แต่ว่านายเนี่ยไม่ให้โอกาสฉันเลยอ่ะ ขอโทษอย่างนั้นเหรอ ไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับการตาม stalker คนอื่นหรอกนะ โอ้ แล้วเวลาที่นายไปที่ไหนซ้ำๆทุกๆวันน่ะ นายไม่เจอคนที่หน้าเหมือนเดิมบ้างเหรอ เหมือนกับคู่รักเก่าที่มาที่นี่ทุกวันพุธ และแกล้งทำเป็นว่าพวกเขาเป็นคู่แต่งงานที่มีความสุข ทั้งๆที่พวกเขานั่งอยู่ด้วยกันอย่างเงียบๆ หรือแม้กระทั่งคุณหมอหัวแดงที่หน้าขนลุกคนนั้นน่ะ ที่นั่งอยู่ที่มุมเดิมทุกๆวัน สั่งชามาแก้วเดียว แล้วก็จ้องมองทุกคนด้วยรอยยิ้มที่น่าสยดสยอง นายไม่ใช่คนเดียวที่ฉันจำได้นะ ไอโตะ คือเหมือนเขาพยายามจะบอกว่าเขาไม่ใช่ stalker แต่เราก็เห็นอยู่ว่าเขาแอบดูเราจากทางหน้าต่างห้องนอน หลังจากถอนหายใจ ฉันหยิบสมุดกับปากกาขึ้นมา นี่ถอนหายใจกี่รอบแล้วเนี่ย เอาละอยากสั่งอะไรก็ว่ามา เขาหยิบเมนูขึ้นมาแล้วเริ่มจ้องมอง แต่ว่าฉันยังอยากคืนดีกับนายอยู่นะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานน่ะ ในขณะที่พูดเขาก็เริ่มพับผ้าเช็ดหน้าเป็นนกกระเรียน โอ้พระเจ้า ไม่เข้าใจไหม ฉันอาจจะโอเวอร์ไปเอง หรือฉันอาจจะเข้าใจนายผิดก็ได้ แต่ว่ามันเป็นความจริงที่ฉันไม่อยากจะยุ่งกับนาย งั้นก็ช่วยไม่ได้นะที่รัก ที่รักด้วยนะ แล้วสายตาของเขาก็เปลี่ยนมาจดจ้องที่ฉัน มันเป็นแววตาที่น่ากลัว ในขณะที่เขายิ้มออกมาเล็กน้อย ตอบสนองต่อคำตอบของฉัน อันนี้คือยิ้มเล็กน้อยเหรอ
You're just playing hard to get at this point.
อะไรเสียงพากย์มันดูแปลกๆนะครับ คือมีคนบอกอยู่ว่านักพากย์คนเก่าเขามีดราม่าใช่ไหม เขาก็เลยเปลี่ยนนักพากย์แบบเปลี่ยนอย่างนี้เลยเหรอ นายเนี่ยเล่นตัวจังเลยนะ และฉันก็ชอบเล่นเกม <laughs> และฉันก็รู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว โอ้มันดูหลอนจริง ฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะคำพูด โทนเสียง หรือว่าสายตาที่จ้องมองมากันแน่ แต่ว่าฉันจะไม่ยืนอยู่นี่ แล้ววิเคราะห์หรอกนะว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแบบนั้นน่ะ ไปดีกว่า ฉันหันหลังหนีมาและเดินกลับมาในห้องครัว พยายามแกะผ้ากันเปื้อน ด้วยมือที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อ แล้วทีเคก็มาหาฉันด้วยสีหน้าเป็นห่วง ท่าทางเขาคงจะเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง นี่นายเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ หมอนั่นพูดว่าอะไรกันแน่ ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันอยากกลับบ้านนะ ฉันส่งผ้ากันเปื้อนให้กับทีเค ฉันจะออกจากครัวมาสเตอร์เชฟ ฝากอาริชารับช่วงต่อแทนทีนะ
Whoa! Whoa! You're quitting? What did he do? Should I call the police?
โว้วโว้วนี่นายจะลาออกเลยเหรอ เขาทำอะไรกับนายกันแน่น่ะ ให้ฉันโทรเรียกตำรวจให้ไหม โอ้ย โอ้ ไม่ละกันฉันจัดการเอง คือผมไม่คิดว่าตำรวจจะทำอะไรได้ และเราก็ไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็น stalker ด้วยผมว่าแจ้งไปก็ไม่ได้อะไร ฉันไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ และก็ไม่อยากจะคิดถึงเรื่องไอ้ตัวประหลาดนั่นอีกแล้ว ฉันส่ายหัวและเดินออกไปทางประตูหลัง ฉันไม่อยากจะเจอกับไอ้คนโรคจิตนั่นอีก ฉันรีบกลับบ้าน ในขณะที่ระแวงหันไปมองข้างหลังเป็นครั้งคราว และหวังว่าไอ้เจ้า stalker นั่นจะไม่ตามมา ฉันไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นสัญญาณของความเคลื่อนไหวใดๆ แต่ฉันจะไม่หยุดระวังตัว ฉันรีบกลับเข้าไปในอพาร์ตเมนต์และหยิบมือถือขึ้นมา ทีเคส่งข้อความมาหาฉันมากมายด้วยความเป็นห่วง ฉันซาบซึ้งที่เขาเป็นห่วงฉันนะ แต่ว่าในตอนนี้ฉันอยากจะช่างหัวมันและลืมทุกอย่างไปซะ กลับมาที่บ้านแสนสุข หวังว่าเจ้าหมอนั่นจะไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน มันรู้แล้วล่ะ ฉันปิดประตูแล้วก็วางกุญแจที่เคาน์เตอร์ เยี่ยมเลย ฉันล้อ roommate ของฉันว่าหางานทำไม่ได้ และในตอนนี้ฉันก็ไม่มีงานทำเหมือนกัน ฉันแน่ใจว่าถ้าเธอรู้เรื่องนี้แล้วก็ เธอต้องมาล้อฉันด้วยเหมือนกันแน่ๆ แต่ฉันไม่คิดว่าเธอควรจะรู้เกี่ยวกับคนน่ากลัวนั่น ไอโตะ นั่นนายเหรอ เธอส่งเสียงเรียกมาจากในห้องของเธอ ฉันไม่แม้จะตอบด้วยซ้ำ ฉันจุ่มตัวลงไปในโซฟา ด้วยความรู้สึกทุกข์ทรมาน เฮ้ย แต่ลูซี่อาจจะดูลุกเป็นเหมือนแบบสาวแรงๆ แต่ว่าจริงๆอาจจะเป็นห่วงเราก็ได้นะครับ แล้วเธอก็ออกมาจากห้องของเธอ จ้องมองฉันด้วยสีหน้าสับสนงุนงง ปกติแล้วฉันไม่ได้กลับมาบ้านเร็วแบบนี้ เพราะว่าฉันเนี่ยต้องทำงานตลอด ไม่เหมือนกับคนขี้เกียจแล้วก็ไม่มีงานทำแบบเธอ นี่ทำไมถึงกลับบ้านเร็วล่ะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันห่วยๆน่ะ และฉันก็เลยออกมา ที่นั่นน่ะ ไม่เหมาะกับฉันอีกแล้ว ฉันเก่งในการพูดโกหกกับคนที่ฉันไม่แคร์ แต่ดูท่าทางจะไม่ได้ผลกับเธอนะ เธอเอียงคอและจ้องมา ใช่ ฉันได้กลิ่นคนตอแหล ไม่มีวันไหนแย่ไปกว่าเหตุการณ์คนขับรถบรรทุกนั่นอีกแล้ว หมายถึงอะไร ฉันนั่งลงอยู่แบบนั้นด้วยความเงียบ พยายามกัดฟันตัวเอง แล้วคิดว่าควรจะบอกความจริงกับเธอดีไหม ฉันไม่เคยเห็นเธอเป็นแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เคยเห็นเธอเป็นห่วงฉัน หรือว่าแคร์ฉัน ในตอนที่ย้ายมาอยู่ด้วยกันตอนแรก นี่ มีอะไรก็บอกกันได้นะ ทำไมผมรู้สึกสีหน้าลูซี่ดูน่ากลัว บอกความจริงหรือว่าโกหก ผมลองบอกลูซี่แล้วกันนะ ฉันไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไรออกไปดี แต่ว่าเมื่อฉันเปิดปากออก ทุกอย่างก็ไหลออกมา คือว่ามี stalker แอบตามฉันอยู่น่ะ มันเป็นผู้ชายที่ฉันเจอจากสวนสาธารณะ ในตอนที่ฉันไปที่นั่นคนเดียว มันอยากที่จะคบกับฉัน แต่ในตอนที่ฉันปฏิเสธมันไปน่ะ มันก็ตามฉันไปทุกที่เลย แม้กระทั่งในห้องน้ำ ในวันนี้ฉันเจอเขาที่ทำงานของฉันด้วย แล้วเขาก็ไอสิ่งที่เขาพูดน่ะ มันทำให้ฉันรู้สึกขนหัวลุก หมอนั่นหาว่าฉันแกล้งเล่นตัว แล้วก็จ้องมาที่ฉันน่ะ รูเมทของฉันส่ายหัวและลุกขึ้นมาจากโซฟา รู้ไหมว่านายต้องการอะไรน่ะ นายต้องผ่อนคลายซะบ้าง นายทำงานทุกวันอย่างหนักโดยที่ไม่ได้หยุดพักเลย และไอ้เจ้าคนประหลาดนั่นน่ะ ก็ช่วยแก้ไขตารางเวลาให้กับนายแล้ว ได้เวลาที่นายเนี่ยจะผ่อนมันลงบ้างนะ รออยู่นี่ก่อนล่ะ ตอนแรกผมคิดว่าลูซี่ก็น่ารักดีนะ เขาต้องกลับมาพร้อมกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแน่ๆ หลังจากผ่านวันแย่ๆมา และผมคิดถูก ลูซี่กลับมา แล้วก็ชวนเรา smoke weed เพียงแค่ซื้อเดียวก็ทำให้เราผ่อนคลายและลืมเรื่องเครียดไปทั้งหมด ทั้งเรื่อง stalker และก็เรื่องที่ตกงาน <laughs> แต่เนื้อเรื่องส่วนนี้ไม่ใช่ทางของผม ผมจะขอข้ามมันไปเลย วันนี้มันบ้าอะไรกันเนี่ย ฉันไปทำงานสาย แล้วก็ถูกคนน่ากลัวตามติดมา หลังจากนั้นก็ลาออกจากงาน และในตอนนี้ก็สนิทกับ roommate มากขึ้น ด้วยการ smoke weed ด้วยกัน ทำไมฉันต้องเครียดด้วยเนี่ย ก็แค่หางานใหม่ใช่ไหม <laughs> นี่ ถ้าหมอนั่นโผล่มาอีกแล้วก็ เราจะสอยตูดมัน stalker ส่วนใหญ่น่ะ มันป้องกันตัวเองไม่ได้ด้วยซ้ำ โอ้ยอย่างนั้นเลยนะเจลูซี่นะ ทั้งหมดที่ฉันทำก็คือหัวเราะออกไปอย่างบ้าๆ ในขณะที่ล่องลอย โอ้โอ้ว้าว ฉันกระโดดตัวลอยขึ้นมาเลย บ้าจริง ต้องเป็นไอ้เจ้าของหอพักแน่ๆ ฉันรู้เลยอ่ะ เอาล่ะ แค่ทำตัวเหมือนกับว่านายกำลังเหนื่อยเข้าไว้นะ ฉันจะไปคุยกับเขาให้เอง เอาอ่ะลูซี่แบกให้เรา และฉันก็ได้ยินเจ้าของหอในขึ้นเสียงขึ้นมา โอ้ย นั่นกลิ่นอะไรอ่ะ แล้ว roommate ของฉันก็ปิดประตูอัดหน้าเขา ปล่อยให้เขาบ่นพึมพำไป <laughs> ถ้าโดนไล่ออกผมจะไม่แปลกใจนะ แต่ว่าฉันไม่สนใจอีกแล้ว ฉันลุกขึ้นจากโซฟาและตรงไปที่ห้อง ล่องลอยแล้วตอนนี้ ว้าว ฉันเดินตรงไปที่เตียงแล้วซุกลงกับหมอน ฉันกะว่าจะงีบหลับซะหน่อย แต่ทันใดนั้น roommate ของฉันก็เดินเข้ามา ดูท่าทางหัวร้อนนิดหน่อย เธอมานั่งลงที่ขอบเตียงของฉัน ไอ้เจ้าบ้านั่นน่ะ มาดมๆอยู่แถวหน้าประตูใหญ่เลย และเธอก็มองมาที่ฉันที่นอนอยู่ แล้วก็ยิ้มออกมา ดูนายสิ ผ่อนคลายเชียวนะ ดูเหมือนไอ้ของของฉันนี่จะช่วยได้นะ เธอหยอกล้อฉันด้วยการลูบหัว งั้นในคืนนี้เรามาทำแบบนั้นด้วยกันต่อดีไหม ดูเหมือนว่านายต้องการมันนะ เธอยังคงลูบหัวฉันต่อ ใช่ ได้เลย smoke weed ทั้งคืน แล้วถ้า stalker มามันจะเอาอะไรไปป้องกันตัวครับเนี่ย ฉันไม่รู้เลยว่าเธอคิดอะไรอยู่กันแน่ แต่มาถึงจุดนี้แล้ว ฉันพร้อมสำหรับทุกอย่าง มา นี่มัน ผมว่าผมมา route ผิด ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างมันเบลอไปหมด หรือไม่ก็บางที ฉันพอจะจำได้ว่าฉันดื่มอะไรบางอย่างเข้าไป เอ๊ะ นี่ฉันดื่มอะไรด้วยเหรอ แต่ฉันรู้ว่าเธอดื่มมัน แต่ไม่แน่ใจว่าฉันดื่มไปด้วยหรือเปล่า คือทุกอย่างมันเริ่มเหนือจินตนาการไปหมด โอ้ ว้าว นี่สินะฉากติดเรทที่เขาว่านะ หัวฉัน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลูซี่ เธอคงจะไปเข้านอนแล้วหรอมั้งหลังจากที่ฉันสลบไป บ้าเอ้ยฉันต้องดื่ม ดื่มอะไรอีกอะ ปวดหัวเป็นบ้า บางทีฉันควรจะกินแอสไพรินซะหน่อยก่อนที่จะกลับเข้านอน นี่มันแย่กว่าอาการปวดหัวซะอีกโอ้ ใครน่ะ ลูซี่นั่นเธอเหรอ เงาปริศนานั่นไม่พูดอะไรในขณะที่ฉันได้ยินเสียงขวดยา ส่งมาให้ฉัน รับมาหรือมองใกล้ๆมองก่อนละกันใครวะ มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ถึงแม้ฉันจะปวดหัวก็ตามแต่ว่าปกติรูมเมทของฉันไม่น่าเงียบแบบนี้ ฉันพยายามปรับสายตาให้เข้ากับความมืดแล้วก็ยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆเจ้าเงาปริศนานั่นที่อยู่ตรงหน้า และฉันก็รู้ว่าเจ้าเงานั่นมันดูตัวสูงกว่าและก็ผอมกว่าและไม่ได้มีผมยาวเหมือนลูซี่ จริงๆแล้วมันดูเหมือน ว้าว โอ้พระเจ้า ฉันพยายามเปิดปากและกรีดร้องแต่ทันใดนั้นก็รู้สึกว่าเขาเอามือของเขามาปิดปากฉันไว้ในขณะที่มืออีกข้างมารัดคอฉัน ฉันพยายามต่อสู้กลับไปพยายามเหยียบเท้าของเขากัดแขนเขาแล้วก็พยายามดิ้นรนอย่างสุดแรง แต่ว่าเขาไม่ยอมปล่อยเลย เขาไม่แม้แต่จะกระดิกเลยสักนิดฉันรู้สึกแตกตื่นมากและไอ้เจ้าบ้านั่นก็ยัดอะไรเข้ามาในตอนที่ฉันอ้าปากฉันรู้สึกอ่อนแรงแล้วก็ชาไปทั้งร่างกายทั้งหมดที่รู้สึกก็แค่แขนของเขาที่มาโอบรอบตัวฉัน เขาประคองฉันไว้อย่างนุ่มนวลในขณะที่ฉันรู้สึกว่าเขาจูบที่แก้มของฉันแล้วก็ค่อยๆมากระซิบข้างหูของฉัน
I'll see you tomorrow, darling.
ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะที่รัก ฉันอยากที่จะดิ้นรนกรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่ว่าสิ่งที่เขาให้ฉันกินนั้นมันออกผลเร็วมาก เขาหาฉันเจอได้ยังไงกันน่ะ โอ้ แล้วก็เป็นอันจบเรื่องราวในวันที่2นะครับ มีสัญลักษณ์เป็นนกกระเรียนเปื้อนเลือดอยู่ด้วย ซึ่งผมว่ามันน่าจะมีความหมายบางอย่าง เหมือน part แรกมันจะเป็นดอกกุหลาบเปื้อนเลือดใช่ไหม อาจจะหมายถึงของที่เขาเอามาใช้จีบเราแต่ว่าล้มเหลวในแต่ละวัน อะไรทำนองนั้นนะครับ ก็โดยรวมถือว่าเกมวันที่2เนี่ยเริ่มน่าสนใจมากขึ้น มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาด้วย คือลูซี่กับ TK แล้วก็มีฉาก service ด้วย ตอนสุดท้ายแอบคิดเหมือนกันว่าลูซี่จะโดนฆ่าหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าลูซี่เป็นยังไงบ้างนะครับ และผมเดาว่าเราน่าจะเข้า route ของ TK ได้ด้วย ถ้าเราแจ้งตำรวจตั้งแต่ตอนที่อยู่ที่ร้าน คือน่าไปลองเล่น route พี่ TK ดูบ้างเหมือนกันนะ <laughs> เอาล่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ถ้าชอบผลงานอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย วันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย